สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สินค้า จี ไอ ส้มลิ้นจี่ ณ สวนส้มปรีชา ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ที่สวนส้มปรีชา ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญพิมพ์ขาน เกษตรจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า ส้มสายน้ำผึ้งฝาง และลิ้นจี่จักรพรรดิฝาง ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ โดยส้มสายน้ำผึ้งที่ปลูกในพื้นที่อำเภอฝาง แม่อาย และไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นส้มคุณภาพดี ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ส่วนลิ้นจี่จักรพรรดิฝางเป็นลิ้นจี่ที่มีรสชาติเป็นเลิศ จึงได้ชื่อว่าลิ้นจี่จักรพรรดิกำลังจะออกสู่ท้องตลาดในช่วงปลายเดือนนี้ ปีนี้ผลผลิตดีมีคุณภาพ คาดว่าจะเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สินค้า จี ไอ ส้มสายน้ำผึ้งฝาง และลิ้นจี่จักรพรรดิฝาง ณ สวนส้มปรีชา ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ส้มสายน้ำผึ้งฝาง และลิ้นจี่จักรพรรดิฝาง เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และเป็นการรณรงค์ให้มีการบริโภคส้ม และลิ้นจี่ภายในประเทศ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีช่องทางจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรได้มากขึ้น ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง เอ ซี ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน